MissUniverseThailand เป็นเวทีนางงามที่สำคัญระดับประเทศเวทีหนึ่ง ที่เหล่านางงามทั่วสารทิศต้องการเป็นส่วนหนึ่งของเวทีแห่งนี้ และหนึ่งในสาวงามที่ได้รับเลือกนั้นก็คือ ป๊อปปี้ บุญญิสา จันทราชัย MUT มหาสารคาม ที่ขอเป็นตัวแทนจากจังหวัดมหาสารคาม ที่จะไปชิงชัยมงกุฎนางงาม MissUniverseThailand มีการจัดงานพบปะอย่างใกล้ชิดกับสื่อมวลชน และเปิดใจถึงการเป็นตัวแทนของจังหวัดมหาสารคาม ณ โรงแรม sindhornkempinski กรุงเทพ
ไปที่มายังไง
ค่ะสำหรับนะคะทีม MUT มหาสารคามนะคะบุโกะก็รับหน้าที่เป็นผู้จัดการกองนะคะ MUT มหาสารคาม พี่กิฟเองก็เป็นโคซีดีนะคะ แล้วก็มีน้องป๊อปปี้นะคะเป็น Miss Universe Thailand มหาสารคามค่ะ แล้วก็โดยมี CD ใหญ่ก็คือแม่แดงฟลอริดานั่นเองค่ะใช่
คือแม่แดงใช่ค่ะ
ความเป็นไปเป็นมาเรามารับหน้าที่ตรงนี้ได้ยังไงพี่ปุ๊ก
โหหลาย ๆ คนอยากรู้มากว่าบุโกะมาได้ยังไง
ใช่ค่ะ
ถูกรับจ้างมาหรือเปล่าคำถาม
เออ
อ๋อไม่แน่นอนค่ะมาด้วยใจรัก
แต่ต้องบอกตรงๆว่าเราเองอะรู้จักกันอยู่แล้วกับพี่กิฟถ้าใครทราบคือบุโกะชอบไปท่องเที่ยวทั่วโลกหนึ่งในนั้นก็คือสหรัฐอเมริกา
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะไปไมอามี่ฟลอริดาบ่อยๆ
ใช่ค่ะ
ที่ต้องเท้าความบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวคนจะหาว่าเอ้ยถูกรับจ้างมาหรือเปล่า อันนี้มันเป็นดราม่าที่คนพูดถึงนะคะ
ค่ะ
เราก็ต้องขอชี้แจงว่าตรงนี้ไม่ใช่แน่นอนค่ะ ปีนี้แม่แดงส่งบุโกะประกวด UIU ในฐานะนะคะทีมมหาสารคาม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พอประกวดจบปุ๊บเราก็ต้องการหาผู้หญิงที่สวย มีความสามารถฉลาด พอที่จะไปฟาดลาตินได้ เป็นตัวแทนของมหาสารคาม เราก็เฟ้นหาว่าจะเอาใครดี ซึ่งอย่างที่บุโกะบอกค่ะบุโกะโชคดีที่ได้รู้จักป๊อปปี้มาก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ได้คุยกับป๊อปปี้ค่ะว่าเออป๊อปปี้พร้อมไหมจะปิดตำนานนางรอง
อืม
พอคุยกับป๊อปปี้เสร็จแล้วปุ๊บก็ไปคุยกับพี่กิฟต์แล้วก็แม่แดง พี่กิฟต์กับแม่แดงก็ให้โอกาสบุโกะค่ะบอกว่าพาป๊อปปี้มาสิ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลองมาดูกันลองมาคุยกันพี่กิฟต์วันนั้นพี่เราไปคุยเป็นยังไงบ้างคะ
เรามากินข้าวกัน ก็วันนั้นเราแค่ว่าพาน้องน้องบุโกะบอกว่าน้องป๊อปปี้น่ารักมากเลยอยากจะพามันมารู้จักก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเรามาทานข้าวด้วยกัน
อืม
พอแวบแรกที่เจอน้องป๊อปปี้แม่แดงกับพี่นี่คือชอบน้องเลยก็เลยเราก็เลยเริ่มเลยวันรุ่งขึ้นมาปุ๊บเราจัดฟอร์มทีมมหาสารคามทันทีเลยค่ะ
ใช่พอเรามีการพูดคุยกับป๊อปปี้แล้วก็คุณแม่ของป๊อปปี้ก็เรามีความคิดเห็นเดียวกัน passion เดียวกันคือเราเองอยากจะปิดตำนานนางรอง
ใช่
อยาก
ให้
ค่ะ
จะไปจักรวาลด้วยกัน
ป๊อปปี้ ใช่เป็นไงครับป๊อปปี้เนี่ยถามหน่อยซิเป็นยังไงผกมาเป็น
ใช่
MUT มหาสารคามค่ะ
รู้สึกโชคดีมากต้องบอกอย่างนี้ค่ะโชคดีมากที่อย่างที่พี่บุ๊กโกะบอกที่เราได้รู้จักกันแล้วก็ได้มาเจอพี่กิฟต์กับแม่แดงซึ่งเป็นอย่างที่บอกเมื่อกี้เลยคือไม่ใช่แค่ทีมคือครอบครัวที่ส่งเสริมทั้งความสุขของเราเองแล้วก็อนาคตของเราความฝันของเราร่วมกันไปข้างหน้าไปด้วยกันแล้วก็ทำให้เรามั่นใจกว่าเดิมที่เราพร้อมอยู่แล้วแล้วก็พร้อมมากยิ่งขึ้นแล้วก็พร้อมจะลุยไปจักรวาลพร้อมกันจริงๆค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นมีข่าวว่ากดลงทุนกว่า10 ล้านกับการทีมนี้เลย
อู้
คือต้องบอกว่าทีมแม่แดงอะค่ะคือเราเต็มที่มากๆอย่าเรียกว่าอย่าใช้คำว่า10ล้านเลยค่ะจริงๆถ้ามากกว่านี้เราก็ทำได้ค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราทำคือเราทำจากทีมของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง budget เราไม่ได้ตั้งไว้ว่าจะเท่าไหร่10
10ล้าน เต็มที่ทุกอย่างใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
20อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทีมของเราทำเต็มที่
ค่ะ
ดังนั้นก็อยากจะให้ทุกคน support คือ
ใช่ค่ะ
อะไรที่ดีที่สุดอะไรที่ทำแล้วป๊อปปี้สามารถที่จะต่อยอดได้พวกเราจะทำค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมถึงจัดเต็มขนาดนี้10 ล้าน
ใช่
ก็จัดเต็มอะค่ะใช่
จริงๆเราอาจจะไม่ได้มี budget ด้วยเราแค่อะไรที่เหมาะสมกับน้องที่สุดอะไรที่ดีที่สุดเราก็จัดให้น้องแบบนั้น
ค่ะ
เรียกว่าไม่อั้น
ค่ะ
ก็คือเราทำเต็มที่มาตลอดค่ะใช่
ก็ เต็มที่ค่ะใช่เต็มที่ค่ะใช่
ใช้คำว่าเต็มที่
ป๊อปปี้พอมาเจอทีมที่แบบโอ้แข็งแกร่งขนาดนี้
ค่ะ
ค่ะ
เราภูมิใจแค่ไหนแล้วเราพร้อมแค่ไหนกับการประกวดครั้งนี้
ภูมิใจมากแล้วก็พร้อมมากจริงๆ จากเดิมที่เราก็เตรียมความพร้อมมาอยู่แล้วใช่ไหมคะ พอทีมขนาดนี้ support ขนาดนี้ทุกคนค่ะ มันกลายเป็นว่าเราต้องแบบ ทุ่มยิ่งกว่านี้ทั้งกายและใจเพื่อที่จะสานฝันทั้งทีมมุ่งไปด้วยกันกับแม่แดงเองด้วย ซึ่งอบอุ่นใจกว่าครั้งไหนๆเลยจริงๆค่ะ
ค่ะ
พร้อมมัดใจแฟนๆนางงามหรือยังคะ
พร้อมสุดๆ แล้วก็เชื่อว่าแฟนๆนางงามน่าจะรออะไรแบบนี้อยู่ที่ทีมและตัวนางงามเองที่แบบเต็มที่ในทุกๆอย่างทุกๆด้านค่ะ
ป๊อปปี้คิดว่าอะไรในตัวที่จะสามารถมัดใจแฟนนางงามได้
คือความจริงใจแล้วกันค่ะเชื่อว่าทุกคนสวยแบบในแบบฉบับของตัวเอง
ว้าว
แต่ว่าความจริงใจที่อยากจะสื่อสารความฝันสื่อสาร message ออกไปบ๊อบบี้ว่าตรงนี้บ๊อบบี้มี
อืม
100%ค่ะ
ไอ้ที่เมื่อกี้บุ๊กบอกว่าอยากปิดตำนานนางรองเนี้ยต้องปรับอะไรบ้างกับตัว
ตัวน้องป๊อปปี้
น้องเอง
เอาสำหรับตัวบุโกะเองนะคะจริงๆบุโกะอ่ะมองว่าป๊อปปี้เป็นคนที่มีความพร้อมอยู่แล้วมี passion อยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดไม่ว่าเราจะเตรียมอะไรก็แล้วแต่ค่ะบุโกะจะเตรียมอะไรที่ดีที่สุดพี่กิฟจะเตรียมอะไรที่ดีที่สุดมันขึ้นอยู่ที่ตัวป๊อปปี้เองด้วย
ใช่ค่ะ
passion ของเราอยากจะปิดตำนานนางรองให้กับป๊อปปี้พี่กิฟเองแม่แดงเองก็พร้อมที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปฟาดละตินไปฟาดที่เม็กซิโกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่ที่ตัวป๊อปปี้เองว่าวันนี้ป๊อปปี้อ่ะ
ใช่ค่ะ
จะทำได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งบุโกะเองที่มองในตัวป๊อปปี้นะวันนี้คือเราอ่ะไม่ได้เจอกันทุกวันเพราะบุโกะเลือกที่จะแบบมองป๊อปปี้ดูทุกๆวันในการทำการบ้านเหมือนคนเขาจะเป็นคุณครูในทีมบุโกะอ่ะส่วนบุโกะจะเป็น ทีมครูใหญ่อันนี้จะเป็นเจ้าของโรงเรียนกับอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ผอ
เวลาเจ้าของโรงเรียนกับผอ.สั่งมาให้ครูใหญ่เราก็จะมองว่านักเรียนเราคุณครูประจำชั้นทำอะไร
ค่ะ ใช่
อื
บ้าง
ใช
ม่
ถ้าเกิดอันไหนมันรู้สึกว่าเรารู้สึกมันไม่ใช่เราก็จะเข้าไปพูดเลย
อืม
ค่ะ
แต่ป๊อปปี้อ่ะเป็นคนที่ไม่ได้อวยนะ เขาเป็นคนที่รับฟัง
ก็อวย
ใช่ก็ถือว่าอวยอ่ะอวยก็ได้จ้ะหนู
ค่ะค่ะ
อวยก็ได้คือ
ไว้เถอะค่ะ
แต่มันเป็นการอวยที่ถูกต้องป๊อปปี้อ่ะเป็นคนที่รับฟังและบุ๊กโกะจะถามตลอดว่าป๊อปปี้ชอบอันนี้ไหม
เออ
ใช่ค่ะ
ถ้าป๊อปปี้ทำแล้วป๊อปปี้ชอบแล้วมันสวยป๊อปปี้ทำเลยเอาความมั่นใจของป๊อปปี้ทีมเราอะค่ะก็
ใช่
เป็นแรง support แหละแต่ถ้าเกิดอะไรที่มันไม่ได้ออกมาจากป๊อปปี้เลย
ใช่ค่ะ
ถ้าเราจะไปประดิษฐ์
ใช่ค่ะ
ถ้าเราจะเก็บสคริปต์ให้ป๊อปปี้ก็ได้เพราะป๊อปปี้เขาก็เป็นนักแสดงมา แต่เราเลือกที่เราจะไม่ทำเพราะเรารู้สึกว่าอะไรที่เป็นตัวน้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ออกมาจากข้างในเวลาเราจะไปฟาดลาติน
ใช่
หรือว่าเราจะไปชิงมง MUT อ่ะบุโกะอยากจะให้ป๊อปปี้เป็นป๊อปปี้
ใช่
ไม่ใช่ป๊อปปี้ไปก๊อป character คนอื่น เหมือนวันนี้ที่บุโกะบอกว่า ใช่คนแบบเอออยากจ้างจังเลยอะอยากได้ character เหมือนบุโกะแต่อันนี้ก็ไม่ใช่บุโกะก็เป็น character ที่คล้ายกัน ถูกต้องไหมฮะ ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ อยาก แต่ว่าอยาก character ที่คล้ายกัน มันก็ไม่ใช่เราก็เหมือนกัน
เออ
ป๊อปปี้ก็คือป๊อปปี้ป๊อปปี้จะเป็นป๊อปอัพก็ไม่ได้
ค่ะ
เออ
ป๊อปปี้จะไปคล้ายกับลาบูบูป๊อปมาร์ทก็
เออ
เออ
อาจจะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
นอกจากผอกับครูใหญ่เนี่ยเชื่อมั่นในความสามารถของน้องแล้วจะต้องเข้าวัดถี่ไหมครับในการเรื่องมูใดๆ
มูไหมคะ
เออ
เพราะเราก็เป็นตัวแม่เรื่องนี้อะไร
อ๋อ
ยังไงบ้าง
คือเชื่อไหมบุโกะอ่ะก็ไม่ได้เชื่ออะไรเยอะ
โอ
เออ
แต่สวดมนต์ทุกคืน
้
เออ
อะไรนะ10 วัดไม่พอ10มือไม่พอคือทุกคือรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นสายมูนะพี่กิฟต์เนาะ
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
พี่กิฟต์เนี่ยเขาจะเป็นอะไรที่ใหม่มากเขาจะเป็นหัวทันสมัย แต่เราจะเป็นหัวทางแบบว่ามูเตรู
มูเตรู
ค่ะ
พี่กิฟต์เขาจะพี่ไม่เข้าใจอันเนี้ยบุโกะเขาจะเป็นฝรั่งฝรั่งหน่อยกับแม่แดงเขาจะแบบโอ้
ก็ ฟังฟัง
I ไม่รู้ว่า
มันคืออะไร
I ไม่เข้าใจอะไรหรอน้องบุโกะคือบอกว่าพี่ป๊อปปี้เอพี่คะมันต้องอย่างนี้
เออ
คือป๊อปปี้เขาเป็นคริสเขาทำไม่ได้อยู่แล้ว
อ่
ค่ะ
ถูกต้องไหมคะส่วนสายพุทธดิฉันเอง
า
เองค่ะ
ค่ะ
รับบท
สายพุทธดิฉันรับบท
ต้องเป็นนักก่อนใช่ค่ะ
เออ
ดิฉันรับบทสายพุทธเอง
ใช่ค่ะ
เออ
ป๊อปปี้เขาเป็นคริสเงี้ยค่ะดิฉันก็จะทำหน้าที่เองก็คือไหว้พระสวดมนต์ทำบุญมูเตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างที่บอกแหละว่าเราก็ต้องใช้หลายๆศาสตร์หลายๆแบบอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะมันก็มีบ้าง
เออ
อืม
อะไรนะ
รู้
อุดทุกรูรั่วคุยกับทุกเจ้าที่
เออ
คุยกับทุกสถานที่อะไรเงี้ยทุกศาสตร์เราคุยหมดค่ะ อีกนิดนึงคงจะต้องติดต่อน้องหญิงมาด้วย ขอบคุณนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เออ
เอาป๊อป
อ่ะอย่างตัวน้องอะกดดันไหมเพราะว่า
ป๊อปปี้
หลาย ๆ คนพูดถึงแล้วแบบผู้จัดการก็เป็นบุโกะอีก
เขาจับตามอง
ค่ะ
อืม
กดดันไหมเพราะว่าอย่าง MUT เราก็จะเห็นทุกปีก็จะมีพอใครที่ถูกพูดถึงเยอะ
ค่ะ
ๆ ก็จะแบบความคาดหวังจากพี่ๆอะไร
สูงขึ้น
ค่ะ
อย่างเงี้ย
เอาไม่เอามาเป็นกำลังใจหมดเลยค่ะไม่เอามาเป็นแรงกดดันเลยเพราะเชื่อว่าพลังงานดีๆแบบเนี้ย energy แบบเนี้ยค่ะ
เออ
ดึงเข้ามาแล้วก็เอามาเป็นกำลังใจจะได้ส่งออกไปได้เยอะๆค่ะ
ถามตรงๆนะวันนี้กลัวใครบ้างที่
เออ
อ๋อมีมะ
คู่แข่งกำลังจะเข้าประกวดในเร็วๆนี้เนี่ย
มีไหมในใจ
บอกตรงๆไม่กลัวใครเลยค่ะ
นี่
อ๋อ
อะไรทำให้เราไม่กลัวอะไรเลย
มันได้แม่
อ้าวอุ๊ยตายแล้ว
เออ
มันได้แม่
เออ
อยากจับมือกับใครคะ
กับใครก็ได้ไม่ติดเลยค่ะ
แต่ว่า
แต่ขอให้ได้จับมือใช่ไหม
พี่ก็ได้จับมือ
จับมือขั้นต่ำจับมือ
จับมือแล้วต้องมงเท่านั้นค่ะ มันได้แม่เม็ดเยอะได้แม่ด้วย
จับกับใครไม่รู้
ไม่ส่วนใหญ่เขายืนขวาไงเรา
เออ
ต้อง blocking ไว้ไหมว่าต้อง
ไม่เป็นไรค่ะจะขวาหรือซ้ายฉันคุยกับเจ้าที่รู้เรื่องค่ะ เออฉันพูดเลย
กลัวไหมไอ้พวกแบบว่าบางทีมันมีเสียงลือเสียงแล้วอ้าวว่าเอ้ยตำนานนางลูก
ค่ะ
เออนาง
ตำนานนาง
เออ
รูปนาง
หลังเวทีอย่าง
ปากนางแตะ
คาง
เงี้ย
นางอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่กลัวเลยค่ะเพราะว่าอย่างเราเป็นคริสเตียนนะคะเรา
เออ
เออ
มีพระเจ้าคุ้มครองอยู่แล้ว
เออ
คนละศาสตร์กัน
ใครรูปใครแตะเดี๋ยวฉันเอาไปเลยเคยเห็นไหมที่เขาเลียหน้าเลียตาน่ะหนูผีกะอ่ะดิวผีกะไว้แล้วดิวผีกะเอาไว้แล้วผ่านตมแน่นอนเออ
ปีนี้ปอปาจะลบตำนานออ่างหรือว่าไงคะ
เอ
เออ
อยู่แล้วค่ะ
อเออ
อ่า
ปอที่สาม
อ๋อ
ปุ๋ยเออ
ปุ๋ย
แล้วก็
พี่ปุ๊กปุ๋ยป๊อปเป้
ปุ๊ก ปุ๋ย
แม่ปุ้ย
เออ เออเดี๋ยวแม่ปุ้ยก็ส่งข้อความมาเม็ดส่งไปโอสักทีเม็ดเม็ดเม็ดอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยนะคะ
แสดงว่าปีนี้ออ่างหลบไปแน่เลย
หลบค่ะ
เออ เออ
มาแล้ว
เออ เออปิดตำนานสามปอค่ะเออปอที่สามมงแน่นอนค่ะ
ป๊อปปี้
ปิดตรงป๊อปปี้เออใช่
เลิศ
เออ สำหรับบุโกะค่ะก็ก่อนที่จะไปพูดกับป๊อปปี้เนาะ
เปลี่ยน
เออเปลี่ยนบทว่าไบโพล่าไบโพล่า เมื่อกี้ยังวินวินี่เห็นไหม
พี่เริ่มงงแล้ว
I ไม่เข้าพี่จะบอกไงบ้าง I ไม่เข้าใจ you เลยอ่ะเออ
พี่กิฟพูดไม่ทันเลยนะ
อ๋อไม่ได้พูดเลยค่ะปล่อยให้น้องปุ๊กพูด
พี่เริ่มงงแล้ว
ข้าพเจ้าใหญ่เลยไม่ใช่เหรอ
อ่า
ระดับส่งไปจักรวาลมาแล้วระดับส่งไปจักรวาลได้รางวัลมาแล้ว
ได้ข่าวว่า
แน่นอนก็อย่าง
แน่นอน
ขอโทษนะคะคุยกันทั้งห้องเขาเหรอห้องเสื้อเหรอคะหรือยังไงทำเต็มที่ทุกอย่าง
คนโดนด่าเหรอ
เออพูดทุกทำเต็มที่ทุกอันอะไรที่ดีทำหมดค่ะก็ฝากไว้เดี๋ยวป๊อปปี้จะเข้ากองแล้ววันที่16นี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คิดว่าบุโกะทำอะไรได้ไม่มากเท่ากับตัวป๊อปปี้เองแหละเพราะว่าเหมือนส่งลูกไปโรงเรียนอ่ะพี่กิฟต์
ใช่ ใช่
คือเราอยู่ได้แค่ในโรงเรียนอ่ะถ้าเราไปเจ้ากี้เจ้าการไปจุนจ้านเจ้าของเรียนก็ส่งข้อความมาหนูกลับบ้านก็อย่าเม็ดค่ะอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
เราก็ไปมูเอาเราไปที่
เออเราก็อยู่หลังบ้านคอย support ไปมูไว้ไหว้พระเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่กิ
อ่า
อ่ะพี่กิ๊ฟอวยพร
ฟต์ล่ะคะ
ค่ะ
น้องค่ะ
ของพี่ก็อาจจะเป็นสายวิทยาศาสตร์หน่อยนะคะ
เออ
ก็อาจจะช่วยตกโรงเรียนมากกว่าดูความเรียบร้อยค่ะ
ศิลศาสตร์วิทยาศาสตร์
เออนายไหว้ก็ต้องเป็นแนวบุโกะอยู่แล้วค่ะ
เอ อป๊อปปี้ค่ะ
ปีค่ะฝากแฟนๆนางงาม
ก็ฝากทุกๆคนเลยนะคะกับการประกวด Miss Universe Thailand นะคะจังหวัดมหาสารคามป๊อปปี้บุญญิสาจันทราชัยชื่อนี้จำไว้นะคะจะไปคว้ามงมาให้ได้ค่ะ
อ่า
แนะนำตัวนิดนึงแนะนำตัวนิดนึง
อ่าเชิญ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 จึงนะลูกใจเย็นใจเย็นอืม
ค่ะ
แล้วมึงเดินถอยทำไม
พร้อมค่ะ
เอายังคะ
เอาเลยค่ะ
เอาเลยค่ะลูก
ป๊อปปี้บุญญิสาจันทราชัย MUT มหาสารคาม
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ